สวัสดีครับ เรามาเริ่มแข่ง หนึ่งหนึ่ง ทัวร์นาเมนต์รอบสองนะครับ ระหว่างคุณ คุณวาว มาแล้ว ตอนนี้เลือกฮีโร่กันแล้วนะครับ มู่หลานปะทะ ใครล่ะเนี่ย คุณวาวยังเลือกฮีโร่อยู่ฮะ ใจเย็นก่อน คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าจับตามองมากนะครับ ว่าเล่นทีมนี่ระดับโปรทั้งคู่ เรามาดูฝีมือหนึ่งหนึ่งของเขาสองคนกัน อ้าว มู่หลานเจอกับซุนวูคง ซุนหงอคงนั่นเอง เอาละครับ เปิดเกมมา ไม่มีใครออกไอเทมอะไรนะฮะ อ๋อ มาแล้ว กรงเล็บเพชฌฆาต คนหนึ่งวิ่งมา คนหนึ่งวาร์ปมาเลยทีเดียวเชียว กำลังดูเชิงกันอยู่นะฮะ เริ่มมาเวลหนึ่งยังไม่มีอะไร ของเหมือนกันด้วย <laughs> เอาละครับ ต้องเปิดเสียงเอฟเฟกต์หน่อย ตอนนี้ วาเวลนำไปแล้วนะครับ ต่างคนต่างหาที่ฟาร์มฮะ <laughs> มีการโยกเลนกันด้วย สองคนนี้ต้องบอกว่าสเต็ปเนี่ย น่าจะพอกันได้อยู่เลยนะครับเนี่ย มีการปักกวาด มีการฟาร์ม เอาแล้วครับ เริ่มเปิดกันแล้ว มู่หลานสตันโอ โดนสตันกลับวิ่งหนีไปแล้วครับ <laughs> รู้สึกตอนนี้ ลิงจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ โทรจะแก้ อ้าว connecting to server <laughs> โทรจะแก้เกมยังไงฮะ ทีนี้รู้สึกว่าเหมือนโทรจะโดนกดอยู่นิดๆ แต่เงินยังเท่ากันอยู่ฮะ เรามาดูที่ลิงกัน ต้องวาร์ปไปกันบ้านแล้วนะฮะ เพราะว่า มู่หลาน มู่หลานได้มาตีไว้ คู่นี้นี่แบบ ไม่ไม่มันเหมือนคู่แรกนะฮะ ดูเชิงกันแบบ เกมน่าจะเอื่อยๆนะฮะ อืม ต่างคนต่างฟาร์ม <laughs> ยังไม่มีใครกล้าบวกกันนะฮะ แบบดูเชิงกันนานมาก ไม่ใส่กันเหมือนคู่แรก อืม มูหลานนี่เก็บบัฟตลอดนะฮะ
อยากให้ดังกว่านี้นะเสียงตก
อ้าวเหรอ เอาแล้วครับ เริ่มเปิดศึกลิงสตัน โอ้วิ่งหนีไปแล้ว
ดังกว่านี้
มูหลานแค่วิ่งมาใส่
ตีกบแบบไม่ได้ยินเสียง
แยกย้ายกันฟาร์มอีกแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าฮะ ไม่รู้จะพากอะไรเหมือนกัน <laughs>
เขาจะลดเสียง
ไม่มีอะไรจริงๆครับ เกมคู่นี้เอื่อยมาก บอกเลย <laughs> ตอนนี้ สี่นาทีผ่านไปนะฮะ สกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่ รู้สึกว่าตอนนี้มู่หลานจะมีเงินนำอยู่นะฮะ ประมาณ เกือบพัน ก็ยังไม่ถือว่าได้เปรียบมากนะครับ สูสี สูสี เออเอาแล้วครับ มู่หลานวิ่งเข้าไปใส่ไหมอ้าว ไม่ครับ วิ่งหนีออกมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทางมู่หลานนี่ได้บอกไว้ก่อนแล้วนะครับว่า ผมเล่นหนึ่งหนึ่งกากครับ <laughs> เรามาดูกันนะฮะ เอาลิงลิงโดดมาแล้วครับ มู่หลาน มู่หลานทำไง เปิดอันติ สตัน วิ่งหนีครับ โอ้ยังยังยัง ยังครับ แค่ ยังเชิงกันเฉยๆ เหมือนจอมยุทธนะฮะ ยังยังไม่มีใครเอาจริงครับ เอาละครับ ห้านาทีผ่านไป ลิงเริ่มมีเงินนำแล้วนะฮะ ร้อยหนึ่ง <laughs> มาแล้ว เรามาดูไอเทมกันนะครับ ตอนนี้มู่หลานออกดูดเลือด ดาบคริเล็กแล้วนะฮะ ส่วนลิงนี่ออกเบิร์มานา ถือว่า สูสีดูดี ต่างคนต่างฟาร์มนะครับ <laughs> ฟาร์มทั้งเกม <laughs> ต้องบอกว่าสองคนนี้นี่ใจตรงกันจริงๆครับ ขนาดตี buff ยังตีพร้อมกัน แต่คนละฟาก นี่ผมดูฝาแฝดเล่นกันอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย เอาแล้ว ลิงพุ่งมาแล้วครับ พุ่งมาแล้วมูหลาน ทำยังไง เปิด ulti กดวิ่งหนี stun วิ่งครับวิ่ง โอ้โห ได้ buff speed มาทั้งคู่ รอดแล้วครับ โอ้ย ยังครับ ลิงยังไม่ตาม ไอ้มูหลานบอกยังบวกไม่ได้นะฮะ ยังเสียเปรียบอยู่ เจอร่างแยกขยี้ เอาแล้วครับ ลิงได้ป้อมแรกไปแล้ว อ่ะ มูหลานก็ได้ป้อมแล้วนี่หว่า ป้อมบนนะฮะ พลาดตอนไหนเนี่ย เอาแล้วมาเจอกันที่เลนกลางแล้วนะฮะ จะปะทะไหม เอาแล้ว สตันไม่โดน มูหลานวิ่ง ยังไง ตีคลิปเฉยๆ ทำให้ตกใจ ทำให้ตกใจ
หัวเราะบ้างก็ได้หัวเราะ
แปดนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ยังไม่มีความคืบหน้า เอาแล้ว ใกล้จะปะทะกันแล้ว ยังไง ลิง ลิง ลิงสตัน แล้ววิ่งหนี เหมือนเดิม <laughs> โถ่เอ้ย มูหลานก็ยังไม่กล้าบวกนะครับตอนนี้ ลิงตอนนี้ได้ดูดเลือดแล้วนะครับ
นานมากเกมนี้
เป็นเกมที่ยืดมาก ยืดเยื้อ คือจะรอเลทกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่จบกันสักทีนะครับ แปดนาทีกว่าแล้ว
เดี๋ยวจะลง YouTube นานหน่อย
<laughs> ผมคงต้องอัพคลิปลงเป็นชั่วโมงแล้วทีนี้ น่าจะสองชั่วโมง นะลิงจะได้เจาะเกาะแล้วนะฮะ ส่วนมู่หลานออกคอนตันเอาแล้วปะทะกันแล้ว มู่หลานอันติ ลิง มู่หลานโดน first blood ไปแล้วครับ ลิง คะแนนนำหนึ่งศูนย์ได้ป้อมด้วย โอ้ ว้าวเรานี่ดูถูกผู้หญิงไม่ได้นะฮะ แหมโหดจริงๆ ตายแล้ว โทรพลาด ตอนนี้ลิงได้สองป้อม ติดกันเลยนะฮะ โอ้โอ้โอ้ คีปก็ดันมาเหมือนกัน โอ้ย ลิงก็เสียป้อมเหมือนกันครับ แต่ว่าเงินก็นำอยู่นะ จอกเกาะโอ้ ลิงจะได้คีแล้วครับ มู่หลานยังคง ไม่ได้ค้อนตันใหญ่เลย เอาละครับ มู่หลานจะแก้เกมยังไงเรามาดูกัน อย่างนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เอาละครับ เจอกันที่เลนกลางอีกแล้ว จะเห็นได้ว่าไอเทมสองคนนี้นี่ต่างกันเริ่มจะชัดเจนแล้วนะฮะ <laughs> ช่างเป็นเกมที่ยาวนาน เอาละครับ สุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะ เอาแล้ว ลิง stun มูหลาน ulti stun แล้ววิ่งหนีครับ step เดิม เอาโดนโดดมาแล้วตายคาป้อมครับ โอ้ย สองต่อศูนย์ มังกี้คิง สุดยอดจริงๆ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ <laughs> เกิดอะไรขึ้น รู้สึกโทรจะมีปัญหานะครับ ส่งข้อความมาแป๊บๆ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีรอบแก้ตัวนะฮะ <laughs> อันนี้ โทรเรา จะแก้เกมยังไง ลิงและบอสด้วยครับ อืม มาแล้ว ลิงออกกันหลบมาแล้วนะฮะ จะเป็นยังไง เออ คู่นี้นี่ ดันป้อมกันเก่งจริงครับ ไม่ค่อยสู้กันเลยฮะ ดันป้อมอย่างเดียว <laughs> สตันวิ่งหนีโห สเต็ปลิงนี่ถือว่า ผ่านเลยนะครับเนี่ย สเต็ปดีมาก สตันวิ่ง สตันวิ่ง ตอดเล็กตอดน้อย พอใกล้ตายพุ่งไป ชุดเดียว รู้เรื่องนะฮะ ต้องขอชมลิงจริงๆ ลิงเรา ใช้ได้ ใช้ได้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโทจะโดนกดได้ขนาดนี้โทของเรา
ขวัญใจมวลชน
ขวัญใจประชาชนของกิวนะฮะ โดนสาววาวกดซะยับเลย เอาโดนสตันอีกแล้วครับ โอ้ย สองคู่นี้นี่ ยึกยักยึกยักนะฮะ เอาครับ สิบสามนาทีผ่านไป สกอร์ยัง สองต่อศูนย์ เงินห่างกันหมื่นหนึ่ง ป้อม หกต่อหนึ่ง เอ้ย หกต่อสาม ส่วนลิงนี่ได้บอสไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง จะรอโดดหรือเปล่า ลิงนิ่ง ลิงนิ่ง ยังครับ ยัง ยังไม่โดด เอาแล้ว เอาแล้ว จะปะทะกันอีกแล้ว หน้าป้อมนะครับ เริ่มเข้ามาถึงป้อมในแล้ว เอาแล้วครับ มูหลานอันติกลางรอ ลิงยังคงนิ่งฮะ ดูท่าทีไปก่อน ยังนิ่งอยู่ครับ อ่า <laughs> สุดยอดจริงๆ ลิงตอนนี้ได้ เจตแล้วนะครับ ภาษาโดต้านี่เรียก บัตเตอร์ฟลาย บัตเตอร์ฟลายมาแล้ว มูหลานตอนนี้ มีเสื้อลดเกาะนะฮะ คอนตันใหญ่ ขี้ใหญ่ ดูดเลือด ไม่มี ไม่มีกระบองกันหลบด้วยนะครับ จะตีลิงโดนไหมครับเนี่ย มาลุ้นกัน อันนี้ต้องทำเกมดิฟนะฮะ มูหลาน โดนกดดันทั้งสามทางเลย ส่วนลิงก็ฟาร์มชิลเลยฮะ ตอนนี้ของครบแล้ว รอฆ่าอย่างเดียว <laughs> เราต้องมาดูกันอีกทีนะครับ พวก ที่โปโปแล้วเนี่ยคือแบบไม่ค่อยบวกกันเลยนะฮะ จะรอให้ของครบอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ ค่อยบวกกันเนี่ย ใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบต่อไป มาดูกัน เอาละ เอาแล้วครับ ลิงโดดเข้ามาในป้อม ลิงเอาป้อมเรียบร้อย โอ้ย ไม่ทันแล้วมูหลาน ตัวเจาะป้อมในแล้ว หนึ่งป้อม เอาแล้วครับ สตัน ต่างคนต่างสตัน วิ่งไปวิ่งมา รอดูเชิง เปิดอันติ มูหลานเปิดอันติ ลิง ลิงทำไงแยกล่าง สตันไม่โดน เอาแล้ว ป้อมตีล่างป้อมอยู่ ยังครับ โอ้ ลิง ออกไปยืน รอ skill cooldown อยู่ข้างนอก มูหลานต้องเข้าไปเติมเลือดนะฮะ ค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับเนี่ย เอาแล้วลิง stun มู่หลาน ulti โดน stun ลิงโดน stun โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก มู่หลานวิ่งโดนตัวปลอม <laughs> โอ้โห ลิงก็เข้าไม่ได้นะครับ มู่หลานถือว่าทำเกมป้องกัน ได้ ดีพอสมควร เข้ายากมากฮะ ลิงยังไม่กล้าเข้านะครับ ต้องรอคีป เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ต่างคนต่าง stun มู่หลานวิ่ง ยังไง ulti ulti กันบ้าน อ้าว โดนลิงโดดครับ โอ้ กด stun ลิงไว้ กดคอนตันไป stun mana หมดฮะ มู่หลาน mana หมด โอ้ย ลิงเกือบตายอยู่นะครับเนี่ย โอ้ อย่านะครับ ไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะฮะ บ้านนี้มู่หลาน บอกต้องบอกว่า
ต้องบอกว่ามงกุฎเงินผมใส่มานาน
เนี่ย <laughs> มงกุฎเงินผมใส่มานานนะฮะ ถอดยาก ใส่มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับ ไม่ยอมง่ายๆ เอาแล้วครับ เอาแล้วลิง stun มู่หลาน แยกล่าง มู่หลาน ulti วิ่งหนีครับ เอาวิ่งวิ่งวิ่งวนวนวน ตีล่างปอง เอาแล้วบวกกันแล้ว mana หมด mana มู่หลานหมด โดน stun ตายแล้ว ทำไง ทำไง ลิงทุบ ทุบตายครับ เรียบร้อย สามต่อศูนย์ฮะ โอ้โห สุดยอด ลิงแยกล่างตีบ้าน จบไปแล้วครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะของเราด้วยนะครับ สาวาว Google ผ่านรอบแรกไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับ